สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 7 2 Channel และวันนี้ 7 2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง กาลวิบัติ4อัศวินหรือว่า 4 จตุรอาชานั่นเองกับมังงะตอนที่ 89 ก่อนที่จะเริ่มมังงะกันเหมือนเดิม ใครต้องการเติมเกม ROV ROX Free Fire Overwatch Sebeto Marvel Snap สามารถเติมได้ที่เซตังบริการเติมเกม เติมเกมราคาถูก และก็ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุด มังงะในตอนนี้เมเรียวดัสเนี่ยกำลังกล่าวอำลา และแล้วก็ถึงเวลาในการเดินทาง ฉันว่าผู้นายในตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะพวกเราจะเริ่มจู่โจม และก็ตั้งท่าในการตั้งรับกับการโจมตีอาเธอร์ในอนาคต เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถึงเวลาในการออกตามหาคาเมลอตแล้ว ขณะที่ในตอนนี้ดัตกำลังพูดอยู่เราจะเห็นว่ากเวนตอนนี้เนี่ยกำลังปวดท้อง เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดมา นี่เธอป่วยเหรอ เสียงของกเวนเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า หน่อยแน่ ไอของเหลือน่ารังเกียจนั่น จากนั้นดัตเนี่ยก็ได้พูดต่อ งั้นเราจะกำหนดเป้าหมายในแต่ละกลุ่ม มีทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกัน วินาทีนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ยกมือขึ้น เดี๋ยวก่อนเมเลียวดัสชิออนที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้ไอมา <coughs> เหมือนเพอร์ซี่เนี่ยจะรู้ตัวนะที่เขาเนี่ยเรียกราชาเมเลียวดัสเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ไม่ ฉันหมายถึงองค์ราชาน่ะ จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อ คือว่าพวกเราน่ะคือกลุ่ม4จตุรอาชาใช่ไหม แล้วทำไมคราวนี้เราต้องมีการแบ่งแยกกันอีกล่ะ ในเมื่อเราอุตส่าห์รวมตัวกันได้ ดัตที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับมา ก่อนอื่นเลยคือดินแดนบริเตเนียน่ะค่อนข้างกว้างใหญ่มาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ไปกลุ่มเดียวกันแล้วค้นหาแล้วก็มันคงใช้เวลาในการค้นหาที่ยาวนาน และอีกอย่างเลยคือ ตอนนี้เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรคาเมลอต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแยกกลุ่มในการค้นหาแล้วก็เราก็น่าจะค้นหาได้เร็วมากขึ้น แต่ว่าใครก็ตามที่ได้พบเจอกับเบาะแสแล้ว เดี๋ยวฉันจะให้ลูกแก้วนี้ไป พอได้มีการใช้งานลูกแก้วนี้นะ ลูกแก้วจะนำ3กลุ่มที่เหลือที่ไม่ได้ใช้งานนะมารวมตัวกันกับลูกแก้วที่ได้มีการใช้งาน งั้นถ้าเกิดไม่ติดปัญหาแล้วก็ฉันจะเริ่มแบ่งทีมนะ ทีมแรกเลยคือทีมของเพอร์ซิวัลแต่ว่ามีกเวนเข้าไปด้วย กลุ่มของพวกเธอน่ะจะคอยค้นหาป่าแห่งราชาภูต และก็อาณาจักรตอนเหนือของบริเตเนีย ต่อมาเลยคือทีมของทิสซัน ทิสซันจะคอยค้นหารอบอาณาจักรคาเมลอตเก่า ที่ในตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเหลืออะไรแล้ว แต่คิดว่าหลักฐานน่าจะมีแน่ นั่นก็คือบริเตเนียตอนใต้ ส่วนนายแลนสล็อต นายจะต้องค้นหาคนเดียว สิ่งที่นายต้องไปค้นหาเลยคือ อาณาจักรเบนวิดตะวันออกของอาณาจักรบริเตเนีย ซึ่งคำพูดดัตแลนสล็อตเนี่ยก็ได้ยกมือ ขออภัยครับองค์ราชา แต่ว่ามีที่อื่นแทนที่ตรงนี้หรือเปล่า สิ้นคำพูดนั้นชิออนเนี่ยก็ได้ล้อ วายวายทำไม่ได้หรือไงจ๊ะ ดันเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าแลนสล็อตนายไม่อยากกลับไปที่เบนวิดงั้นเหรอ แลนสล็อตตอนนี้เนี่ยก็ได้เกาหัวแล้วก็ได้พูดกลับไป คือว่าในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่อยากกลับบ้าน และดันเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าอ่ะเข้าใจละนายคงสัญญาไว้ว่าจะพาเจริโก้กลับมางั้นสิ แต่ว่าในตอนนี้นายกลับเจอเธอแล้ว แต่ว่านายกลับไม่สามารถนำเธอกลับมาได้ เพราะฉะนั้นสัญญาที่ยังไม่สมบูรณ์น่ะก็เลยไม่อยากกลับบ้านงั้นสิ แต่ว่านะแลนสล็อตฉันว่านายน่ะกลับบ้านไปก่อนก็ดีนะ อย่างน้อยพวกเขาเนี่ยจะได้รู้เหตุการณ์ในตอนนี้ ฉันเชื่อว่าสิ่งที่นายได้ทำลงไปนะพ่อและแม่ของนายนะต้องเข้าใจนายแน่ สิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตเนี่ยจึงไม่อาจปฏิเสธได้ เอาจริงใช่ไหมครับเนี่ย ถ้างั้นก็ได้ จากนั้นดันเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า ส่วนหน้าที่ในการตามหาดัฟน่ะให้เป็นหน้าที่ฉันเอง เพอร์ซี่และก็เวนที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตกใจ ดอฟเหรอ และกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าอ่ะฉันรู้จักเขาละคนที่ทำอาหารเก่งๆไง ชื่อว่าทอฟที่มาจากทอฟบูเนี่ยเรียกว่าในจังหวะนี้กเวนคือมัวมากเพอร์ซี่เนี่ยจึงได้หันไปหาทิสตัน ฉันเคยได้ยินมาว่าคนที่ชื่อดอฟน่ะเขาเป็นหนึ่งในผู้สร้างที่มีชื่อเสียงใช่หรือเปล่าทิสตันเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาที่นายได้ยินน่ะถูกแล้ว แต่ว่าที่กเวนได้ยินน่ะน่าจะผิดนะดอฟตัวเขาน่ะคือเผ่าคนยักษ์เขาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์มากมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเวทต่างๆ อย่างที่นายน่าจะรู้จักเลยคือโลงศพแห่งนางฟ้าชั่วนิรันดร์และก็ยังมีสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของเรา7บาปถ้าเกิดจะให้พูดเลยคือเขาน่ะคือนักประดิษฐ์ที่สุดยอดที่สุดแล้วแม้แต่ในประวัติศาสตร์ของบริทาเนีย และที่ในตอนนี้แลนสล็อตกำลังตามหาดอฟอยู่นะก็เนื่องจากว่าตัวเขาในตอนนี้น่ะต้องการทำอาวุธเพอร์ซี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้งงอะแล้วทำไมไม่ซื้อล่ะ ดันเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าถ้าเกิดหมอนั่นซื้อแล้วก็มีหวังได้แบกของเยอะแน่ ถ้าเกิดจะอธิบายตรงๆเลยก็คือณตอนนี้เนี่ยไม่มีอาวุธใดที่สามารถต้านทานพลังของแลนสล็อตได้ สาเหตุก็เนื่องจากว่าพลังเวทของแลนสล็อตน่ะแข็งแกร่งเกินไปในการใช้งาน แต่ว่าอาวุธน่ะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น เมื่อทุกคนได้ฟังในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจ พลังเวทของแลนสล็อตและเสียงของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ว่าแล้วเชียวใช้มีดชั้นทีแตกเฉย ที่แท้ก็เป็นเพราะว่ามีดนั้นไม่สามารถรับพลังเวทของนายได้งั้นสิ นาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นตัวเขาจึงได้พกธนูและคันธนูงั้นสินะพอถ้าเกิดมีหวังได้พกดาบกับหอกหลายอันแล้วก็มีหวังได้หนักอึ้งแน่ เพราะฉะนั้นแล้วธนูเนี่ยจึงได้ง่ายต่อการใช้พลังเวทและการปลดปล่อย สิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดกลับมา ที่พูดมานะก็ถูกเพียงแต่ว่าฉันน่ะไม่ได้ใส่พลังเวททั้งหมดลงไปในลูกธนูมากกว่า ดอนนี่ที่ได้ฟังเนี่ยถึงก็ตกใจ เดี๋ยวนะ ตอนที่นายโจมตีกลุ่ม Dark Talisman นั่นใช้พลังเวททั้งหมดของนายแล้วหรือยังอะแลนสล็อตเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่า นี่นายจะบ้าแล้วงั้นเหรอ ฉันน่ะไม่เคยใช้งานมีดในการโจมตีมาก่อน เพราะฉะนั้นนั่นจึงเป็นการใช้งานครั้งแรก พูดตรงๆเลยคือ ก็ไม่ได้เต็มพลัง จังหวะนี้คือดอนนี่กับเพอร์ซี่คือตายมากาย สุโคย และก็ตัดมาที่ดัตอีกครั้ง ดัตในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าที่เราต้องทำในตอนนี้เลยคือ ตามหาเบาะแสของอาร์เธอร์ และทุกอย่างเกี่ยวกับอาณาจักรคาเมลอตเพราะฉะนั้นในแต่ละกลุ่มที่ได้มีการเดินทางไปน่ะจะได้พบกับพันธมิตรต่างๆของเรา7บาปและก็ยังมีพันธมิตรที่ร่วมต่อสู้กันในสงครามศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นพวกนายนะจะต้องหาเบาะแสมาให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสิ้นคำพูดนั้นทั้ง3กลุ่มเนี่ยก็ได้ตอบรับ
รับทราบ
รับทราบแล้วจากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ชักดาบออกมา นี่แหละคือดาบใหม่ของฉันฉันจะตั้งชื่อมันว่าดาบของเพอร์ซิวัลดาบที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ยิ้มแต่ว่าในตอนนี้เจดชิออนในโซเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> ซึ่งเจดเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่นายพูดจริงมั้ยเนี่ยส่วนชิออนเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าถามจริง <laughs> ชื่อบ้าอะไรวะดอนนี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดมา ดาบแห่งโลงศพแห่งนางฟ้าก็ว่าไปแต่นี่มันชื่ออะไรฟะเนี่ยแล้วจากนั้นนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อ จะว่าไปแล้วที่นายพูดมาน่ะดอนนี่ดาบนั่นน่ะมีปลายหางเป็นมังกรและก็เป็นชิ้นส่วนของโลงศพแห่งนางฟ้าใช่ไหมล่ะพูดให้ถูกเลยคือมันมีพลังเวทหลงเหลืออยู่ในการผนึกเผ่าปีศาจและเผ่าปีศาจที่ว่านั่นก็คือ ราชาเมเลียวดัสดัตที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ยิ้มให้ ทำให้ในตอนนี้กลุ่มของเพอร์ซี่เนี่ยรีบพูดเลย นี่นายใช้ไม่ได้นะเฟ้ย เดี๋ยวสิเพอร์ซี่ถ้าเกิดถูกขโมยแล้วก็มีหวังราชาที่ถูกผนึกแหงนี่นายน่ะรับผิดชอบขนาดนั้นไหวงั้นเหรอเพอร์ซิวัลเพอร์ซี่ตอนนี้นี่คืออย่างงงฮะอะไรกันฟะเนี่ยแต่ว่าเสียงดัตเนี่ยก็ได้พูดกลับมา ฉันว่าเก็บไว้กับเพอร์ซิวัลนั่นแหละดีแล้ว เพราะว่ายังไงซะฉันก็มั่นใจในตัวเขา ถือซะว่าฉันยินดีในการฝากชีวิตฉันไว้กับตัวของนายก็แล้วกันนะเพอร์ซิวัลเพราะว่าในตอนนี้ตัวนายถึงเป็นเด็กนะแต่ว่านายก็ยังแบกรับหลายอย่างไว้ เพราะฉะนั้นแล้วฉันในฐานะราชานะก็ไม่ควรน้อยหน้า เมื่อทุกคนได้ฟังประโยคนี้นี่คืออย่างอึ้งแต่เหมือนทิสซันที่ได้ฟังเนี่ยกำลังก้มหน้า จากนั้นก็ถึงเวลาก่อนออกเดินทางทิสซันตอนนี้เนี่ยกำลังคุยกับพ่อแม่เขา เสียงของดัตเนี่ยก็ได้พูดมา จริงๆแล้วพ่อน่าจะเตรียมของให้ลูกเยอะกว่านี้นะแต่ว่าพ่อมีเวลาในการเตรียมนี่สิโทษทีทิสซันเนี่ยก็ได้พูดกลับมา ก็ถูกแหละเพราะพวกเราเน่ะไม่ได้ไปเดินพาเหรดเพราะฉะนั้นในตอนนี้พวกเรานะทำหน้าที่นี้เพื่อประชาชน ผมนะพูดถูกใช่ไหมล่ะป๊าป๊าดันเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า ทิสซันลูกอย่าฝืนตัวเองนะรู้ไหมทิสซันเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาถ้าเกิดไม่ฝืนตัวเองนะ่ะผมคิดว่าผมคงไม่หาเจอแน่คาเมลอตนะดัตที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยพูดกลับไป เออนั่นสิคำสั่งพ่อนี่หว่าจากนั้นอลิซาเบธเนี่ยก็ได้พูดต่อ ทิสซันแม่หวังว่าลูกนะจะโชคดีในการเดินทางนะ และให้ลูกนะกลับมาหาพวกเราได้อย่างปลอดภัย ทิสซันที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกับ ผมสัญญา ผมจะรีบกลับมาครับหม่าม้าและจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้กอดกันทำให้ในตอนนี้ดัตเนี่ยถึงกับพูดออกมา กอดลาซะด้วย จากนั้นก็ตัดมาที่เพอร์ซี่ที่เขาตอนนี้เนี่ยกำลังดูอยู่ มีพ่อกับแม่เนี่ยน่าอิจฉาจังนะ สิ้นคำพูดนั้นสีหน้าของแลนสล็อตกับกเวนเนี่ยค่อนข้างแสดงออกมา และจากนั้นทิสซันเนี่ยก็ได้วิ่งมา โทษทีที่ให้รอพอดีพ่อแม่ของฉันน่ะกำลังพูดถึงเรื่องการเดินทางทางว่าฉันเป็นเด็กนะสิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตก็ได้พูดกลับไปนายกำลังจะหมายถึงป๊าป๊าหม่าม้านายใช่ไหมทิสซันที่ได้ยินนี่คืออย่างเขินน่ะนายน่ะไม่ต้องพูด ส่วนเพอร์ซี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ยังงงๆอยู่ ป้าป้าหมาม้าหมายถึงอะไรอ่ะ จากนั้นก็ตัดมาที่ชิออนในตอนนี้พ่อแม่เขาเนี่ยกำลังบอกลาเช่นกัน กิลทันเดอร์เนี่ยก็ได้พูดมา นี่ชิออนดูแลเจ้าชายทิสซันดีๆล่ะ ชิออนเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าเจ้าชายทิสซันน่ะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากผมหรอกบางทีนะแต่แล้วกิลทันเดอร์ก็ได้พูดต่อ พ่อน่ะอิจฉาลูกอยู่นะ ลูกรู้หรือเปล่า เพราะว่าลูกน่ะได้เดินทางคนที่ลูกน่ะต้องการปกป้อง ชิออนที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้นิ่งก่อนที่เขาเนี่ยจะพูดกลับมาว่า ก็จริงอย่างที่พ่อพูดนั่นแหละถ้างั้นผมไปแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ฉะนั้นเสียงของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาถ้างั้นพวกเราน่ะได้เวลาออกเดินทาง และแล้วมังงะเรื่อง4จตุรอาชาตอนที่ 89 ก็ได้จบลงไป คลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ